สวัสดีครับ วันนี้ อ่าพามาเบิง หมู่ ป้าน้าอานะครับ แล้วก็น้องนะครับครับแม่ครับ เพิ่น พี่น้องนะครับเพิ่นมาเก็บบักพริกซอยนะครับ วันนี้ออเดอร์นะครับสิบห้าถุงนะครับ อ่าเพิ่นเก็บมาได้แล้วสองมื้อนะครับ สองมื้อ อ่าก็คือมื้อวานนะครับ มื้อวานเพิ่นเก็บไปผม เฮ็ดงานนะครับผมบ่ได้มาถ่ายเบิ่งมื้อนี้ก็เลย มื้อนี้ว่างนะครับมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายเบิ่งนะครับ ครับมื้อนี้นั่นนะครับแม่นหมดนะครับพี่น้อง หลายคนอยู่ครับ เพิ่นมาเก็บมื้อนี้ อัน มื้อสองมื้อหว่างหนึ่งเพิ่นเก็บไป มื้อละยี่สิบถุงนะครับ ยี่สิบถุงหรือหลายกว่านั้นนะครับแต่ว่าผม รู้ จากเพิ่นประมาณนี้นะครับ พอดี ผมเฮ็ดงานประจำนะครับผมเลย บ่มีเวลาว่างนะครับ วันนี้มื้อนี้บ่ได้เข้าเวร บ่ได้เฮ็ดงานนะครับ ก็เลยพามาเบิ่ง อืม <coughs>
นี่คุยิ้มมาแล้ว
สบายดี พอยากออกอากาศก็โผล่หน้าขึ้นมาเล็ดดูดู
น่ะทกส
ก่อน ก่อนสิเอิ้นข้อยพ่อใหญ่แหมมาเบิ่งหน้าเจ้าของแหม จักผู้เอิ้นเฒ่ากว่าข้อยอีกพู้น <coughs> ทางพู้นล่ะทางแถวอั่นเมืองลาดพู้นล่ะ ทางเมืองลาดทางดินดำพู้นล่ะ
นั่นด้วยคือละ คน
<coughs>
ห้วยผู้เป็นกันให้ขอถามกันมันมีจักปีประมาณที่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเก้าคนนะครับ
ไอ้รับเหมาน่ะ มาจ้าง
ไปเก็บไปทางไหนไป
มาเว้าได้แต่พอเสียวค่าเลี้ยงเลยจักบาท ภาษาต่างเลี้ยงก็ว่าอ้าย
เอ้าเก็บไปจักถุงจักถุงแล้วนี่
ก็พอพอ ได้สาม
เก็บไปจักมื้อแล้ว เมื่อวานได้ยี่สิบบ่ เมื่อก่อนได้เท่าไหร่
เหลือเกินจักว่า
อืม
บ่ได้กับพ่อพอเดียว
โอ้ยจะไม่ได้พอพอ ลูกเกิดที่ไหนเลย เกิดที่มันเนี่ย
นี่ครับอันนั้น เจ้าหนึ่งครับ
จะจมเขา ไม่มันจม บาทนี่มัน สี่แม่ เอาเงินไว้พัน สามคน
รู้สึกว่ามันเป็นใบใบกูดใบหงิกว่ะเธอ
ไปแต่ซื้อกับเขาวะนอนว่า
อันนี้มันหน่วยใหญ่ปะใบเหลืองๆ
ว่ากันมัดแปลงอยู่ว่าจะได้ท่าสีจังเม็ดจับสังสีก็ว่าจะได้เปลือก
หน่วยใหญ่ปะ
มีไงก็แบบนั้นมามาท่ายไปบอกไปท่าหลังคุณมามาท่าหลังนี้
บ่ค่อยได้ฉีดมามันธรรมดา
ว่า แต่แกก็สิหลายคนแต่ แบบนี้ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วมันสิได้บ่ได้เงินนะแบบนี้ มันบ่ถือใจซุ่มมาให้เฮา มันหนีติแม่แต่เนี่ยถ้ากระดองเงินมันหนีมาเลย มันไปซื้อเนี่ยกินกลับมามันก็ดิสาบแจงแพงตัว
มันก็สิจม
วันนี้มาบ้านสร้างเลี้ยงบ่มา เลยขึ้นมากับพี่ที่สองคน
เธอ หากเนา
มาฮอดเลยเอ็ด
อืม
ร้านมาฮอดร้านเกียกลาเนาะ เพราะไงหนึ่งนั่งกินเหล้าเนี่ย
รากเน่า
สิไปใส่ลาบัดบ้านโอ้กับเกิดบ้านน่ะพ่อใหญ่ไปส่งปะนะ พ่อใหญ่มีเซี่ยวยืนแบบพันปะนะเนี่ยพัน พันยังไงพันพันพ่อใหญ่พันบอก
เอาไปพันนี่นะพันนี่หนูที่สามแล้ว
ไหน เที่ยวปะนะ จะได้ไปเอาดอก มานี่พ่อใหญ่นี่พามาว่ะนี่ที่มาต้นพระบิณฑบาตที่หน้าวัดตะท้องเป็นเสี่ยวออกไปสุยหน่อย
รู้สึกว่าเธอสา เห็นปะ
มาฮอดคือลูกศรีต้นไม้บอกเขา บอกเขาเทไว้ตรงกล้วยดีมันจะกินมีก็เขาเปียอย่างนั้นเนาะ จะได้จักเลียนลงถนนไปพุ่น
เฮ้ยเดี๋ยว ถุงมือถุงนี้เหมือนถุงกู
ใกล้ ใกล้สิตายแล้วเนาะ
รถปีน
ใช่ไหม
รถปีนรถปีนไป
กูว่าอยู่กูหาถุงมือกู
ก็คิดใจโอ้ยไอ้
อัน อันปลายตัดไปไส
ที่ยึดกลางเนาะที่มันขวมลงทางใต้เนาะโซ่กล้วยไว้ทางขวาเพราะงั้นนั่นยึดทางเชิงงู
ตัดหมู่บ้านมาเว้า
ครับ
ถ่วงไปซื่อนี่ล่ะกูบ่คืนดอก
ที่ก็พากันหมอนดอกมาหมอนดอกมา
อันได้อันใหม่แล้ว
ตำรวจมาพอดี
กูได้อันใหม่แล้ว
ตำรวจมาจ้องเบิ่งโอ้ยบอกว่าฟังเนาะ
ไหมพรมบัดแล้วอุ่นดีปานหยังเมื่อคืนนี้
บอกว่าขันเมาแล้วว่าขับว่าได้เขาก็หนี ผู้นี่ก็รถบ้านมาพอดีก็แล่นขึ้นรถบ้านมาเลยเพราะงั้นนั่นก็นอนนี่รถ
ครับ
โอ้ยยันบอกแต่นี่ต้นเผาเนาะ
ต่างคนต่างเข่งใส่
อ๋อตำรวจเขาก็ว่าซอยนี่เขาว่าบอกรู้แหละผู้เฒ่าผู้ฟังมัน
เขาว่าเมาเด้เนาะ
อืม
แสดงว่าเขาเจ้าหูจักพ่อใหญ่นี่แล้ว
เออเขาตำรวจก็สิจับคักแล้วว่าไง
มาพ่อใหญ่นั่นนอนอยู่ที่เจ้า
ก็จับเขาสิทุกที่อยู่แต่ ที่งานนี่หลีทุกอย่าง ไหนก่อน
เธอปลาด้านหน้ามึง
เออว่าสิมาส่งบัดปานสิเด้อ
ดกดกอ่ะนี่
หรือว่าคนหัว
มึงตัวนี้งาม
มาฮอดอีหลีต้นไม้ภาพ
อันมันก็ถืออันอาถรรพ์อยู่เรื่อง
ๆเนื้อปุ๊ปุ๊ เกียวเกียวเนี่ย
มันถืออาถรรพ์บอกอันนี้ เอาเงินบอกกันมาเขาสาบอยู่ตั้งคุณ
ไปเนี่ยไปใจกันรถป้าความใจถือว่ากัน
ไปเถอะสิ
ไอ้เนี่ยของรักษากันเดียว คือบักหำอีปวงกับอีน้องหน่อย หามเสาเราไว้ต้องสิงมามาหอดหน้าใช้ไอแดนกับเพิ่นจะรีบ ผู้ใหญ่ มาเสาเรา ลงมาหน้าเสาข้างผู้เตี้ย มันผู้ใหญ่เนาะ หนีไปออกปากที่มันจะจมกัน มันเอาไม้ไปมันก็บ่ ไม่ครับพ่อมันตายของรักษามันเรียกปวด
อุ้ยมันตาย
หน้าไว้เนี่ย
โอ้ เต็มแล้วคู่หนึ่ง
เอาน้ำมันยัง
เออมาหาขาบอกดี หาตัวมา มาแล้วมาเรื่องมาหาขาบอกดี
เอาของใด
เธอไม่ได้เฮ็ดถุงเหรอเธอ
ไง
มัน
ของกูตรงแปร
ไอ้บ้าน ไป
อ๋อเหรอ
วัดที่ไอ้
อ่ะ
ถ้าไปไป ไปเบียไม่
มันน้อยแดงออก
ไม่เศร้าอยู่ห่ม
นี่ติของเฮานี่เสีย
เออที่สงมันปวดที่โตนี่
เออแล้วก็มันเถาไว้ว่ะ
บ้านนี้งาย่างใหญ่ เป็นเปลี่ยนไม่หักลงมา
เดือดเดือนเนาะ
เออ
มาแล้ว
พอป้ากันคิดว่ามันสิเป็นที่หยังกับพากันเลียเลย เลียแล้วว่า ลักเอาไม้มากกับว่าบอก มาไปบัดจมอยู่ปะนะ
อ๋อ จากนี้
ไปยางไปบัดจมอยู่ปะนะ
ไป หอดเถียงนา
ว่าน่ะ
ก็หมดแล้ว
น้ำมาเห็นแต่ปัญหาไม้มาว่าเดี๋ยวไม้ทับพ่อมันตายว่า
นะโอ้ย
แต่พ่อเขาปัญหาผ้าลมลง
ดกดกเธอดกนี่
ลมลงแล้วมันห่าง
ด้านหน้าเธอนี่ดกดีพุ่นน่ะ
หูเธออยู่คนอยู่หน้า
หน่วย ตัวหน่อยๆหลายๆ
ปลาดี
ของรักษามันแข็งโคตรเนาะ ไม่ออกปาก ทั้งเลื่อยให้ทั้งขนใหม่พร้อม
จะไม่ตังมา
อยากหนังให้เรียกกินแต่ที่มันก็กินเลย เอาแบบได้
คือนั่งได้ปะ
ดีก็ได้เออ เอาแบบว่าได้รบขนแต่ว่าไง
อีโฟครับวัดมาค้ำ
น้ำเสาขนให้แล้วไปเอาไว้
ข้อเลย
อะไร
เสียงเสียงอันสวนนั่นไหม ดังมากเลย
ไม่ดี ว่ามันสิ้นที่ไปซอยมันจุดเกี่ยวกับคนถือออกเนาะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ
ยกขึ้นแล้วขาไก่มันบ่ได้